ฟ้าจะต้องสวยที่สุด มันสองคนจะต้องตกหลุมของฟ้าแน่ๆ
คุณแม่คะ ถ้าเปิ้ลรู้ว่าแม่เปิ้ลเป็นใคร เปิ้ลจะยัดจะหนี
มันไม่ใช่เป้าหมายของฟ้า และที่สำคัญคือแม่เกลียดมัน แม่เกลียดตั้งแต่พ่อมัน
แม่ของฟ้า วางยาคุณทวดของจุฑาเทพจริงๆเหรอคะ
ผมคิดว่าเราเข้าใจตรงกันซะอีกนะ ว่าผมรู้สึกยังไงกับคุณ
จะรักหรือเธอจะจาก
ฟ้าขอแค่ให้แม่ดีขึ้น
จะรักกัน
ใครจะเกลียดฟ้าก็ไม่เป็นไรค่ะ
ยังไง จะเกลียดกันไหมหรือเข้าใจคนอย่างฉัน ไม่รู้เลย